การเมืองเป็นแบบนี้ทำให้คนรุ่นใหม่หมดหวัง หลายคนยิ่งอยากย้ายประเทศมากขึ้น บางคนไม่มีโอกาสที่จะย้ายก็หมดหวังเข้าไปใหญ่ ออฟคิดว่าเด็กรุ่นใหม่ควรต้องทำยังไง
ประมาณว่าเศรษฐกิจก็ไม่ดีทำให้ไม่มีช่องทางทำมาหากินอย่างนี้เหรอ
คือมันไม่ดีตั้งแต่กี่ปีแล้วก็ไม่รู้นานแล้ว
อ่า
เรื่องของเศรษฐกิจมันก็อีกเรื่องนึงคือทนมานานแล้ว แต่ว่าเมื่อการเมืองเป็นแบบนี้ มันยิ่งตอกฝาโลง มันยิ่งตอกย้ำความหมดหวังในชีวิต คือถ้าเกิดว่าอายุมากแล้วอ่ะพอจะมีเงินมีช่องทางมีประสบการณ์ มีการทำใจอะไรบ้างบ้างพอสมควร
อืม
มีการสะสมอะไรบางอย่างได้ แต่ว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขายังไม่มีการสะสมอะไร แล้วเขามีความสามารถในการที่อยากจะแสดงความสามารถอะแต่เขาไม่มีที่แสดงอะเป็นช่วงชีวิตของการสะสมประสบการณ์
อืม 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 อืม
แล้วการเมืองเป็นแบบนี้ทำให้เขารู้สึกว่าหมดหวัง แล้วยิ่งก่อนหน้านี้ก็มีกระแสอยากย้ายประเทศอยู่แล้ว
ไม่อยากอยู่แล้ว
ตั้งนานแล้ว แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันยิ่งมากขึ้นเข้าไปใหญ่เลยออฟคิดว่าการที่เราหมดหวังแล้วเราย้ายประเทศไปเลยไม่อยากอยู่แล้วที่เนี่ยออฟคิดยังไง
อืม ต้องแยกก่อนคือเราต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลักนะคือไอ้เรื่องอยากย้ายประเทศอยากอยู่ไทยหรืออยากอยู่ต่างประเทศเนี่ยมันก็คือต่างหากไม่ควรจะเกี่ยวกับเศรษฐกิจหรือการเมืองใดๆทั้งสิ้นอย่างตัวอ๊อฟเองเนี่ยต่อให้รัฐบาลดีเนี่ยอ๊อฟก็ไม่อยากอยู่อยู่แล้วก็ด้วยเหตุผลอื่นๆที่ไม่ได้เกี่ยวกับเศรษฐกิจหรือว่าทำมาหากินไม่ได้
ไม่ใช่เพราะรัฐบาลไม่ใช่เพราะประเทศ
ไม่ใช่เพราะรัฐบาล
แต่เพราะตัวออฟเอง
เอ่อเพราะตัวเองคือพวกเราเนี่ยตอนนี้ก็เดินทางส่วนใหญ่อยู่ต่างประเทศประเทศต่างๆถ้าเป็นส่วนใหญ่เนี่ยมาประมาณสองปีแล้วก็คือมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจรัฐบาลใดๆเลยถ้าอยากอยู่ไทยก็อยู่ไทยถ้าอยากอยู่ต่างประเทศก็ไปไม่ควรจะเกี่ยวกับอะไรทั้งสิ้นควรควรจะเกี่ยวกับความอยากความชอบส่วนตัวว่าชอบอะไรที่เป็นต่างประเทศมากกว่าเพราะว่าถ้าเราไปอยู่ต่างประเทศด้วยสาเหตุของว่าไม่รู้จะทำงานอะไรหรือว่าเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยเราไปอยู่แล้วก็ไม่ได้มีความสุขเต็มที่หรอก
เหมือนเราคิดอยากจะจะพึ่งรัฐบาลเราอยากจะมีคนมาช่วย
เออหรือใช่ ถ้าจะไปอ่ะควรจะไปด้วยเหตุผลอื่นๆไม่งั้นก็จะมาแบบถ้าช่วงไหนประเทศไม่ดีก็คิดถูกแล้วที่ย้ายมาถ้าช่วงไหนประเทศเกิดดีขึ้นมาปุ๊บเออลังเลละคนรู้จักที่อยู่ในไทยก็จะมาโอ้ช่วงนี้ดีแล้วทำไมไม่กลับมาละอันนู้นนั่นนี่โอ้ยมันไม่ควรจะเป็นเพราะสาเหตุนี้
มันไม่ควรจะต้องเป็นปัจจัยเรื่องของการหนีใช่ไหม
อ่าไม่ควรจะเป็นการหนีแต่ควรจะเป็นเรื่องของความชอบใช่ไหมอ่าเมืองไทยอากาศร้อนอันนี้ก็ไม่ชอบอากาศร้อนไงแต่อาหารอร่อยอ่าต่างประเทศอากาศหนาวบางช่วงก็อากาศแค่เย็นแต่อาหารสู้ไทยไม่ได้อ่าสภาพบ้านเมืองไทยสกปรกรกเลอะเทอะอันนี้ก็พูดเป็นคนพูดเองเอ่อต่างประเทศเป็นระบบระเบียบสะอาดอะไรอย่างนี้ก็ก็แล้วแต่ความชอบไง
เราอาจจะ หนีจากที่นี่แล้วไปเจอความลำบากที่อื่นอีกก็ได้แต่ตอนแรกๆก็เราก็อาจจะมีความรู้สึกว่าไปยังไงก็ได้ที่ไหนก็ได้ขอให้ออกจากที่นี่ไปก่อนหนีหนีจากที่นี่ไปก่อน
แล้วค่อยว่ากันอีกทีนึงถ้าทำงั้นก็เหมือนการเสี่ยงดวงถ้าไปเจอที่ที่บังเอิญดีกว่ามันก็โอเคคือทุกที่อ่ะมันมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันอ่าอย่างของไทยเนี่ยเราไม่ชอบหลายอย่างแต่ก็ต้องยอมรับว่าไอ้เรื่องกฎระเบียบเนี่ยมันไม่ค่อยเคร่งครัดเท่าไหร่แต่ว่าที่หลายประเทศที่เขาดูเป็นระเบียบเขาพัฒนาบ้านเมืองเนี่ยกฎระเบียบเขาเข้มงวดมาก
แล้วถ้าสมมติว่าเศรษฐกิจดีรัฐบาลดีนายกดีทุกอย่างดีหมดเลยการแข่งขันก็จะมากขึ้น
ก็เออมาเรื่องทำมาหากินก็คือถ้าประเทศดีก็หมายความว่าการแข่งขันก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยนะอ่าตอนนี้การ
แข่งเขาได้หรือเปล่า
อ่าตอนเนี้ยไทยเนี่ยการบริหารประเทศไม่ดีเศรษฐกิจไม่ดีแต่คนที่มาจากต่างประเทศแบบอย่างเพื่อนนักเรียนต่างชาติอย่างอย่างเคยได้ยินไหมนักเรียนจีนมาบอกว่าโอ้ตอนอยู่ประเทศเขาเนี่ยเขาจะต้องแบบ alert ตื่นตัวตลอดเวลาขนาดนั้นเขายังสู้คนในประเทศไม่ได้แต่พอมาอยู่ไทยเขาสบายเลยหมายความว่าการแข่งขันในมุมมองของคนต่างชาติกลับน้อยไม่ใช่บอกว่าไทยดีไม่ดีเลยเอาเป็นว่าเราเนี่ยไม่ควรจะพึ่งพาเรื่องของคนอื่นไม่ควรจะมารอง้อนโยบายอะไรจากทางรัฐบาลทั้งสิ้นไม่ว่าเขาจะทำดีหรือไม่ดีคือเราควรจะทำตัวเองให้ดีเป็นพื้นฐานก่อนก็คือพยายามด้วยตัวเองโดยที่ไม่รอเพราะว่าถ้ารอเนี่ยนะตั้งแต่เปลี่ยนการปกครองมาเนี่ยน่าจะแปดสิบ เก้าสิบปีเนี่ยมีสักกี่ปีที่เป็นปีที่ดีเอาแต่ว่าตั้งแต่เอาเกิดมาเนี่ยจำได้ว่ามีแค่ปีที่ดีเนี่ยอยู่แค่ไม่กี่ปีเท่านั้นแหละนอกนั้นก็มีแต่บอกว่าไม่ดีไม่ดีไม่ดีใช่ไหมทั้งรัฐประหารทั้งชุมนุมประท้วงเผด็จการอะไรพวกเนี้ยโอ้เอาเป็นว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตออมเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะมีแต่ปีที่ไม่ดีหมายถึงว่าถ้าเราจะคิดว่าไม่ดีนะฉะนั้นเราต้องพึ่งพาตัวเองเราไม่ต้องไปรอง้อไม่ต้องง้อคือถ้าเราทำตัวเองดีอยู่แล้วเนี่ยคือเราพัฒนาตัวเองเราทำตามความฝันอะไรอยู่แล้วเนี่ยถ้าบังเอิญมันดีก็แล้วไปนะกลับจะกลายเป็นข้อดีนะถ้าเราพัฒนาตัวเองถ้าเราทำด้วยความพยายามของเราอยู่แล้วเนี่ยถ้าบังเอิญช่วงนั้นมันดีเรายิ่งติดปีกเลย แต่ว่าอันนี้คือประเทศไม่ดีเศรษฐกิจไม่ดีปกครองไม่ดีบริหารไม่ดีแต่ถ้าบังเอิญนะตรงกันข้ามประเทศกับบริหารดีขึ้นมาเนี่ยนะรัฐบาลให้โอกาสทุกคนเท่าเทียมเศรษฐกิจพัฒนาอย่างรวดเร็วเราจะมีคู่แข่งเยอะมาก แล้วเราคิดว่าเราจะพัฒนาทันเขาไหมโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ซึ่งเขาก็จะมีเรียนรู้ skill อะไรมากกว่าเราก็คือรุ่นใหม่เนี่ยมาจะมาชนะรุ่นก่อนหน้านี้อยู่เสมอตอนนี้รุ่น Gen อะไรไม่รู้ Gen Z ใช่ไหมก็จะชนะ Gen Y ในแง่ของว่าเรียนรู้อะไรต่างๆมาที่เป็นของใหม่ๆเดี๋ยวอีกหน่อยมี Gen ถัดไปจะชนะ Gen Z อีกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเราจะตามเขาทันไหมฉะนั้นเอาเป็นว่าถ้าเราพยายามด้วยตัวเองนะไม่ว่าช่วงไหนก็คือดีหมด ไม่ว่าเศรษฐกิจจะแย่หรือเศรษฐกิจจะไม่แย่ มันมันมีโอกาสมันมีช่องให้เราอยู่เสมอเอาเป็นว่าเอาความฝันเป็นที่ตั้งเราอยากได้อะไรอยากทำอะไรในอนาคตแล้วเราก็พัฒนาตัวเองพัฒนาสิ่งที่เราทำไปในแนวทางนั้นน่ะมันจะดีถ้าเรารอรัฐบาลเนี่ยนะเขาไม่ได้ทำเพื่อใครคนใดคนหนึ่งหมายถึงรัฐบาลดีนะเขาออกนโยบายมาปุ๊บเราได้ประโยชน์ก็ต้องมีคนอื่นได้ประโยชน์ด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราไม่ได้พัฒนาตัวเองเลยก่อนหน้านี้แต่คนอื่นที่ได้ประโยชน์เหมือนเราเขาก็พัฒนามากกว่าเราอะไรเงี้ยเขาก็ต้องได้ดีกว่าเราถูกไหม <laughs> อยู่ที่ตัวเราถ้าเกิดเรารัฐบาลดีแล้วเราบังเอิญพัฒนาตัวเองมาเยอะโอ้เรายิ่งติดปีกแต่ถ้ารัฐบาลไม่ดีเออกูไม่ง้อเราก็โตของเราเองได้คือคือเราสามารถพลิกทุกสถานการณ์ให้เป็นประโยชน์กับเราได้เสมอ
ก็เมืองไทยงานมันไม่ค่อยมีไงก็เลยต้องไปหางานที่ต่างประเทศได้เงินเยอะกว่าดีกว่าสวัสดิการอะไรต่างๆก็ดีกว่าหาหนทางว่าจะไปอยู่ต่างประเทศยังไงไปทำวีซ่านักเรียนก่อนไหมเสร็จปุ๊บแล้วระหว่างนั้นก็หาแฟนแล้วก็ทำเรื่องแต่งงานแล้วก็พาพ่อแม่พี่น้องไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ออฟหมายถึงว่าถ้าจะทำเนี่ยก็ทำด้วยความที่เราอยากไป ไม่ใช่ว่าหนี
เออไม่ใช่ว่าหนีเราอย่าเอาเรื่องเงินมาเป็นตัวตั้งไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามจะหางานใหม่จะหาที่เรียนใหม่จะหาแฟนจะอะไรเงี้ยอย่าเอาเรื่องเงินมาเป็นตัวตั้งไม่งั้นชีวิตของเราจะไม่มีความสุข ก็คือถ้าบอกว่าต่างประเทศงานดีกว่าเงินดีกว่าให้แน่ใจว่าไม่ใช่เพราะว่ามองแต่เรื่องเงินถ้าเป็นเพราะว่าความอยากความชอบก็ไปก็จบไม่ได้ห้ามอะไรทั้งสิ้นแต่ถ้าเกิดไปเพราะว่าจะหาไอ้งานที่ดีกว่าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราจะไม่มีความสุขแล้วเราก็จะไม่อยากพัฒนาอะไรมากแล้วเราไปเจออุปสรรคอะไรนิดหน่อยแล้วก็จะทุกข์แล้วก็จะบ่นแล้วชีวิตของเรามันไม่ดีเพราะตัวเราเองนั่นแหละเอาความอยากความชอบไปที่ตั้งอยากไปก็ไปอยากทำก็ทำก็จบเราก็จะมีความสุขความตื่นเต้นกับทุกอย่างที่เราทำอยู่จำง่ายไหมอย่าเอาเรื่องเงินเป็นตัวตั้ง เอาความชอบความอยากเป็นตัวตั้งยุคสมัยนี้มันมีสิ่งที่คอย support เราสารพัดเรื่องของเทคโนโลยีทำให้คนที่มีความชอบความอยากเอาเรื่องนี้เป็นตัวตั้งเนี่ยสามารถมีตัวช่วยได้เยอะไม่ใช่การทำงานเหมือนสมัยก่อนที่จะต้องแบบว่าเอาเรื่องตัวเงินเอาเรื่องแบบว่าเป็นหมอเป็นวิศวะเป็นอะไรมันถึงจะอนาคตดีอันนั้นเป็นเรื่องที่โหลแล้วสมัยนี้ต้องเอาความต้องการของเราเป็นตัวตั้งก่อนชอบความต้องการของเราเป็นตัวตั้งก่อนแล้วเราก็จะเจอสิ่งที่ดี
ไม่ว่าสถานการณ์การเมืองจะเป็นแบบไหนตัวเราเองสามารถที่จะเจริญได้ในทุกสถานการณ์
ใช่อย่างช่วงที่พูดเนี่ยการเมืองอึมครึมไม่รู้จะออกทิศทางไหนถ้าสมมุติเรามัวแต่รอปุ๊บอันเนี้ยเราเสียเวลาแล้วตอนนี้เราเสียแล้วใช่ไหมเราก็ทำอะไรของเราไปไอ้ไอ้เรื่องนั้นมันเป็นเรื่องภายนอกไม่เกี่ยวคือความคิดของคือไม่อยากจะง้อใครทั้งสิ้นพึ่งพาก็คือตัวเองเป็นหลัก ถ้ารอพึ่งพาคนอื่นพึ่งพารัฐบาลก็อย่าลืมว่าคนอื่นเขาก็จะได้ด้วยเหมือนกัน
แล้วก็ไม่ใช่โทษด้วยว่าถ้าเกิดว่าอุ้ยเราไม่ดีเพราะว่ารัฐบาลไม่ดีประเทศไม่ดี
อันนั้นเรียกว่าไม่เคยโทษตัวเอง จริงๆที่ไม่ดีนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าเราเองก็เป็นไปได้เราอาจจะเราไม่อยากจะใช้คำว่าขยันขี้เกียจนะนะสมัยนี้คือขยันก็ไม่ได้หมายความว่าจะประสบความสำเร็จเสมอไปอ่ะเอาเป็นว่าเราเราหยุดนิ่งเราไม่ยอมทำเองมากกว่า
งั้นก็แปลว่าออฟก็ยอมรับได้งั้นเหรอถ้าการเมืองมันแย่แบบนี้ต่อไปเรื่อย
คือเราสามารถหาโอกาสได้เสมอในทุกสภาวะ ไม่ว่าจะแย่หรือจะดีก็อย่างที่เราพูดไปแล้วถ้าดีถ้าสมมุติว่าดีคนอื่นเขาก็ดีด้วยเราก็จะมีการแข่งขันสูงขึ้นเราต้องถีบตัวเองเผลอๆต้องถีบตัวเองยิ่งกว่าเดิมซะอีกเพราะว่าคู่แข่งมากมายเลยอ่ะอย่างก่อนหน้านี้จีนก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ถือว่าดีแต่หลังๆนี้มีปัญหาอยู่ที่แบบว่าทุกคนนี่แข่งขันกันสูงมากเลยเพราะว่ารัฐบาลแบบว่าปราบโกงอะไรสารพัดแข่งขันกันสูงมากเลยเครียดมากเลยอ่ะดีแล้วทำไมกลายเป็นแบบนั้นนะอ่ะคือไทยนี่ไม่เคยดีแต่ว่ามันก็มีช่องโอกาสบางอย่างอยู่คือไม่ได้บอกว่าโอกาสมันมาจากพวกที่ปกครองไม่ดีแต่โอกาสมันมาจากที่เราหาเจอเอง
ๆแล้วถ้าเกิดว่ารัฐบาลยังแย่ต่อไปแบบนี้อยู่เรื่อยๆเนี่ยเราควรต้องทำยังไงอะ
เราไม่ได้ต้องไปสนใจอะไรทั้งสิ้นอ่ะเราก็คือพัฒนาตัวเองของเราคือพัฒนาทุกวันอ่ะไม่ได้ว่ารัฐบาลจะดีไม่ดีเราก็ทำของเราอยู่แล้ว
แสดงว่าเธอไม่สนใจการเมืองเหรอ
ก็ฟังอยู่นะแต่ว่ามันไม่ใช่สาระสำคัญหมายถึงว่าไม่ได้เอามาเป็นประเด็นของชีวิตไงว่าโอ้เดี๋ยวต่อไปฉันจะต้องแย่แน่เลยเพราะมันจะกลับมาแย่อีกแล้วอะไรเงี้ย อย่างช่วงก่อนหน้านี้ก็โควิดใช่ไหมสองปีกว่าเนี่ยมันก็ไม่สามารถหยุดยั้งพวกเราให้ออกมาเดินทางต่างประเทศได้หมายถึงว่าถ้ามันปิดสนิทน่ะมันหยุดได้เพราะเราไปเข้าประเทศเขาไม่ได้แต่ว่าพอเขาเปิดปุ๊บแต่ตอนช่วงนั้นน่ะไม่ดีเลยประเทศไทยเศรษฐกิจแย่อย่างหนักอะไรเงี้ยก็ไม่สามารถหยุดยั้งพวกเราได้
ก็คือหมายความว่าการเมืองจะดีหรือจะแย่ก็อย่าให้มันมาหยุดการพัฒนาของเรา
ใช่ถ้าเกิดเราเอาชีวิตไปผูกกับช่วงที่ดีช่วงที่แย่เนี่ยนะก็อย่างที่เราบอกตั้งแต่เกิดมาเนี่ยอาจจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตเราเนี่ยมีแต่ช่วงที่ไม่ดี งั้นชีวิตเราก็ไม่เคยดีเลยสิ
อ้าวแล้วกลับมาที่คำถามเดิมว่าคนรุ่นใหม่ๆอย่างเช่นอายุสิบแปดถึงสักสามสิบปีอย่างเงี้ยหางานยากอ่ะ
งานยากเพราะเราไปทำในสิ่งที่ เอาพูดตรงๆนะสิ่งที่มันโหลไง คือมันต่อให้เป็นงานที่ดีแค่ไหนเนี่ยถ้าคนแข่งกันแย่งกันเยอะๆเนี่ยเราก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่โหลอย่างสมมุติว่าเป็นหมอเป็นอาชีพที่เงินเดือนสูงแต่ว่ามีแต่คนสอบเข้ามีแต่คนอยากเป็นหมออาชีพหมอก็คืออาชีพที่โหล เราไปแย่งกันกับสิ่งที่โหลไงฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้เรามองหาแล้วมันเจอคือทำตามความชอบความต้องการของเราเพราะมันจะสุดท้ายจะเจอสิ่งที่เราเรียกว่ามันยูนิคก็คือสิ่งที่มันเป็นสิ่งเฉพาะที่อาจจะมีเราหรือแค่ไม่กี่คนเท่านั้นที่ทำได้ ซึ่งมันมีอยู่ในยุคสมัยนี้ยุคก่อนก็คือคนแข่งกันทำแต่สิ่งที่โหลเป็นหมอเป็นวิศวะเป็นอะไรอาชีพอะไรที่มันดูมีหน้ามีตาทั้งหลายมันก็พอโหลปุ๊บก็คือเราก็ได้ไม่ต่างจากคนอื่นเขาอะถ้าสมมุติเราเกิดได้ขึ้นมานะถ้าเกิดเราไม่ได้เราก็โอ้บ่นว่าไม่มีโอกาสในชีวิตเลยอย่างเงี้ย
แล้วเราไม่ควรจะติดตามการเมืองเหรอ
เฮ้ยไม่ได้บอกว่าไม่ให้ติดตามแต่ว่ามันไม่ใช่มาเป็นปัจจัยที่ส่งผลกับชีวิตของเรา
อย่าไปโทษ
คือเราควรจะตามอยู่เสมอเพื่อเหมือนเป็นส่วนร่วมในความรับผิดชอบของการเปลี่ยนแปลงประเทศที่ผ่านมาคือพวกเผด็จการทั้งหลายมันทำตามใจชอบเพราะประชาชนแบบหมดหวังเลยไม่ค่อยสนใจช่วงนี้ก็อาจจะกลับมาหมดหวังกันอีกแต่ว่าเราก็ควรจะติดตามไปเรื่อยๆนี่คือเป็นหน้าที่ของประชาชนแต่ว่าไม่ควรเอามาเป็นปัจจัยว่าโอ้เดี๋ยวต่อไปชีวิตฉันต้องแย่แน่เลยอะไรเงี้ยได้เรียนรู้ข้อผิดพลาดเรียนเรียนรู้อะไรต่างๆจากเรื่องนั้น
แต่ไม่ใช่เป็นตัวมาหยุดว่าอุ๊ยการเมืองไม่ดีไม่ได้
เออต่อไปชีวิตฉันต้องหมดหวังแน่เลยอะไรเงี้ยอย่างขนาดหุ้นเนี่ยนะถ้ามีคนบอกว่าเดี๋ยวต่อไปหุ้นจะตกอย่างรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยคนก็แบบว่าโอ้อะไรเพิ่งมาลงทุนเองว่าติดดอยอีกแล้วอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดคนที่มองเห็นโอกาสก็มีการศึกษามาก่อนอ๋อโอเคมันมีกระสุนอยู่ถ้ามันตกเราก็จะได้ซื้อแต่เกิดมันไม่ตกขึ้นมาก็โอเคไปต่ออะไรอย่างเงี้ย
เออ
สรุปเรื่องของเรื่องคือเราไม่ควรให้ชีวิตของเรามาผูกกับว่ารัฐบาลจะดีไม่ดีหรือยังไงเราควรจะพัฒนาตัวเองอยู่สม่ำเสมอ ทำตามความฝันอยู่สม่ำเสมอคือเอาเป็นว่าฉันไม่ง้อพวกแกถ้าอะไรมันจะดีก็คือเพราะตัวฉันเองไม่ได้เกี่ยวกับพวกแกเลยอะไรอย่างเงี้ยชีวิตของเราก็มีศักดิ์ศรีไง
จะไปอยู่ต่างประเทศก็ได้และจะอยู่ที่ไทยก็ได้ไปด้วยความอยากไปชอบเฉยๆไม่ใช่ว่าเกลียดหรือว่าหนี
มันเป็นเรื่องของความชอบอยากอยู่ไทยก็อยู่ไทยอยากอยู่ต่างประเทศก็อยู่ต่างประเทศเป็นเรื่องของความชอบล้วนๆแต่ว่าคนส่วนใหญ่ชอบเอามาโยงกันไม่ได้เกี่ยวกับว่าใครจะย้ายประเทศอะไรอย่างเงี้ย